สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีนะคะ พบกับครัว บ้านนิชานันท์นะคะวันนี้ครัวบ้านๆของเราก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแกงส้มกันนะคะ <laughs> ในกระทะของเรานี้ก็จะเป็น น้ำ กับพริกแกงส้มนะคะ น้ำ3ถ้วยพริกแกงส้ม3ช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะเราให้เขาเดือดค่ะปุดๆนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ เอาผักวันนี้แกงผัก5อย่างนะคะนี่ค่ะนี่ผักของเรานะคะ เอาผักที่สุกยากๆก่อนค่ะฟักค่ะ ฟัก150 กรัมนะคะ150 กรัม แล้วก็ แตงโมอ่อนค่ะ100 กรัมค่ะ ใส่ลงไปก่อนนะคะ น้ำจะเยอะไปแล้วค่ะ น้ำจะเยอะ ใบมะขามค่ะใบมะขามกับใบมะขามกับยอดมะขามกับยอดมะยมนะคะอย่างละ5ยอดค่ะ อันนี้เดี๋ยวค่อยใส่นะคะ น้ำจะเยอะไปแล้วค่ะตักน้ำออกสักหน่อยนะคะ เดี๋ยวจะปิดฝาแล้วช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นนะคะ น้ำจะเยอะไปสักหน่อยเดี๋ยวจะเต็มกระทะตักน้ำนิดนึง <laughs> น้ำเยอะพอผักใส่ลงไปแล้วมันจะเต็มกระทะ เอาละค่ะเราจะปล่อยให้เขาเดือดนะคะสัก2พุ่งนะคะ ช่วยปิดฝาช่วยให้เขาเดือดเร็วขึ้นค่ะนี่ฝาของเรานะคะ <laughs> น่ารักไหมคะ เอาละค่ะให้เขาเดือดนะคะ จากนั้นวันนี้เราแกงกับผัก5อย่างกับปลาทูนะคะ นี่ค่ะ แนะนำปลาทูก่อนค่ะปลาทูนึ่งจากสมุทรสงครามนะคะ หน้างอคอหักนะคะ ปลาทูนึ่งนะคะ อร่อยค่ะ ปลาทูอร่อยนะคะ2ตัวนะคะแกะ1ตัวแล้วก็ไปโชว์1ตัวค่ะโชว์ปะหน้าค่ะ แต่งหน้า นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราจะปรุงนะคะปรุงรสเลยนะคะ ปรุงรส เดี๋ยวเราให้ผักเดือดนิดนึงอ่ะก็เดือดแล้วค่ะเดือดแล้วจะปรุงรส <coughs> ปรุงรสของเราก็จะประกอบด้วยน้ำปลาน้ำตาลและก็น้ำส้มมะขามค่ะ อร่อยค่ะ นะคะส้มมะขามอร่อยค่ะ เดือดแล้วนะคะนี่ค่ะ ง่ายๆค่ะอาหารบ้านเราง่ายๆ <laughs> ข้อสำคัญพริกต้องตำเองนะคะ พริกตำเองค่ะ จะหอมค่ะ พริกต้องใหม่ค่ะผักต้องใหม่ค่ะปลาทูสดใหม่นะคะ แกงของเราก็จะอร่อยค่ะ คนสักนิดนะคะอันนี้เดี๋ยวให้เขาเดือดสัก2พุ่งนะคะ นี่ค่ะ นะคะ บ้านเราจะแกงน้ำใสนะคะยอดมะยมกับยอดมะขามจะทำให้น้ำของเรากลมกล่อมขึ้นนะคะนี่ค่ะเห็นไหมคะ เดี๋ยวให้เขาเดือดก่อนนะคะ แล้วเราก็จะปรุงรสค่ะ ปรุงรสลงไปค่ะ น้ำตาลปี๊บหอมๆนะคะ2ช้อนโต๊ะนะคะ น้ำส้มมะขามค่ะเปรี้ยวๆค่ะ แกงส้มนี้มันยากอยู่ต้องกินนะคะท่านชอบ สัก3ช้อนโต๊ะนะคะโดยประมาณนะคะ แกงส้มเนี่ยนะคะมันต้อง3รสถึงจะอร่อยนะคะคือรสเค็มรส หวานและก็ เปรี้ยวค่ะชอบเปรี้ยวก็เปรี้ยวนำหน้าค่ะชอบหวานก็หวานนำหน้าอันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้ทำนะคะหรือว่ารสชาติที่ท่านต้องการนะคะ เดี๋ยวเราจะลองชิมสักนิดนะคะ เดี๋ยวใส่ปลาทูลงไปเคี่ยวก่อนนะคะเพื่อน้ำจะได้หวานเอาปลาทูที่เราแกะแล้วนี่แหละค่ะเข้าไป เคี่ยวให้น้ำหวานค่ะอันนี้เหลือไว้แต่งหน้าค่ะ นะคะ ลองชิมนะคะชิมด้วยกันนะคะนี่ค่ะง่ายๆค่ะแต่ว่าการเลือกวัสดุที่มาทำนะคะจะต้องสดใหม่ค่ะถึงจะอร่อยนะคะ แกงบ้านเราอร่อยค่ะ เพราะเราเลือกของสดๆใหม่ๆค่ะ อร่อยค่ะ น้ำปลายังไม่ได้เติมค่ะ น้ำปลาสัก2ช้อนโต๊ะนะคะ ลงไปแล้วค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มนะคะ เคี่ยวไปสัก2กุ้งนะคะเพื่อให้เดือดค่ะ อร่อยกำลังดีเลยค่ะ อร่อยนะคะลองทำดูนะคะ มะเขือค่ะมะเขือ นะมะเขือเปราะค่ะวันนี้เราเลือกมะเขือเปราะมานะคะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะนี่2ลูกค่ะนะคะ